สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข้าคือคนไทยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหัวโขนอมฤตเทวาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นอีกหนึ่งเทปที่รายการข้าคือคนไทยภาคภูมิใจอย่างมากที่จะนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับซึ่งจะบอกว่าใครที่ชื่นชอบเศียรหรือว่าหัวโขนวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผมจะพาไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ฝีไม้ลายมือเนี่ยเรียกได้ว่าพอไปอวดสายตาให้กับต่างชาติได้ชมกันเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามชมข้าคือคนไทยในช่วงหน้าครับ